Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
สวัสดีเราสหายทุก ท่านนะครับยินดี ต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยในวันนี้
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
เราก็ยังอยู่ กับสายฟรีฟูล ทีมแมนยูเพิ่มเติมคือเราบุกมา เยือนทีม OVR
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
117 นะ ครับ ทำไม 117 118 119 เขายังไม่ไป 30 ดาวสักทีวะ
Stuart, your expectations? Thanks, Derek.
<laughs> ผมละเหนื่อยที่จะเจอพวก
This should be a decent game today.
เขาแล้ว
Both managers will have a game plan.
มันเล่นลำบากมากท่านผู้ ชม
Both teams have a certain style of play.
เริ่ม เกมนะครับ เราจะเป็นฝ่ายบุกจาก ขวาไปซ้ายแล้วโดนหลอกแล้วเห็นไหม
Both sides will want to start well. I'm looking forward to this.
เห็นความไวความต่างกันหรือยังนอนๆตอนนี้บอลอยู่ที่แม็กควายมาที่บูโน่จ่ายต่อขึ้นมาให้อามัดแบ็คเขาเติมขึ้นมานะครับ
Maguire. Bruno Fernandes.
แล้วตอนนี้ ก็โล่งๆอามัดก็เลยลากยาวใส่เกียร์
They can really get at the opposition. And it's opening up.
หมาขึ้นมา เห็นเชสโก้ว่างๆก็เลยจ่ายไป
Very bright start.
เลยเป็นประตูซะอย่างนั้นนะครับ นาทีที่ 7 นะครับแมนยูบุกมานำไปแล้ว 1-0 นำไวมาก
Well, let's look at this again. And the keeper just lost his bearings there.
ผมถึงได้อยาก ได้
Was never in the right position.
แบ็คซ้ายหรือ ว่าแบ็คขวาที่ไม่ต้องเติมอ่ะท่านผู้ชม
But we'll see that again.
<laughs> แบบไม่วิ่งขึ้นไปเติมได้ไหม
So the match has restarted. 1-0 here.
เวลาวิ่งขึ้นไปแล้วลงไม่ทันเมื่อกี้เนี่ยเห็นปะขนาดทีม OVR สูงๆก็ยังลงไม่ทันอยู่ดีนะครับ
Frank Rijkaard. Jamal Musiala.
แล้วนึกถึงสภาพทีมผมเดถ้ามันวิ่งเติมขึ้นมาแล้วมันลงมันจะทำไง
Gyökeres.
ก็คือนับเวลาโดนอย่างเดียวแหละ ฟานเปอร์ซี่หลอกไปหนึ่งที
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
วันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนิดหน่อยนะครับ
And teammates around him.
อ้าวเรา ขึ้นมาอีกแล้วไงเห็นไหมครับ เฮ้ยอันนี้เรากดมันขึ้นมาเองนี่หว่า เราจะโทษใคร ยิงลูกนี้ไม่ ตรงกรอบนะครับใครเมื่อกี้
Just missing the target.
นี้
Well, they're at least making chances. Now they need to be more clinical.
บอลจะเปิดขึ้นมาโดยเซเนลาเมนเล่นสั้นๆที่ลูกศรโยนเข้ามาฝืนโยนเกือบพลาดแล้วนะครับ
Shaw. Now Casemiro.
ช้านิดเดียวโดน
Diogo Dalot on the ball.
วิ่งเอาไปได้จากเท้าเลยนะจะบอกให้
Diogo Dalot.
ไม่ได้เลยดาโล จ่ายขึ้นมาที่เอโมโมเอโมโม
Mbeumo.
เอโมโมลากเอโมโมดึงติด ครับ
Possession changing hands.
แล้วเขาก็
And out for a throw-in, just misfiring with the pass.
ลั่นออกไป ดาโล
Casemiro.
คาเซเมโล
Bruno Fernandes.
มาดิโอกุนยา บูโน่ทำไมชื่อขึ้นหายหายอามัดวนหนึ่งรอบแล้วจ่ายมาที่บูโน่บูโน่หลอกอีกหนึ่งทีบูโน่จ่ายเข้ากลางที่เบนจามินเซสโก้ไม่ล้ำหน้าเหรอผมนึกว่าล้ำหน้านะครับกดยิงไปส่งๆเข้าเฉยเลย2-0คือบอลมันจะชนะหรือเปล่าเนี่ยเรา
Here's Luke Shaw. Well, as you can see, what a good bit of play this is.
ถูกลิขิตมาแล้วเว้ย ให้ชนะ 117เห
The build-up is excellent, 1 and 2 touch passing, clever movement, and a fairly simple finish.
รอวะ <laughs> เฮ้ย จริงๆผมเตรียมตัว เตรียมใจไว้แล้วมันยังไงมันก็ไม่ชนะนะครับ
Great team goal.
ถ้าคุณชนะ
So back underway with the lead standing at 2-0.
117 118เนี่ย ทีม OVR 111 ของคุณเนี่ย ผมถามหน่อยถ้าเกมมันให้คุณชนะ
Jamal Musiala.
แบบง่ายๆเลยแบบ
Teammates available.
ใครมันจะเติมเล่นนะถามหน่อยดิ เพราะฉะนั้นมันต้องยากครับ มันเป็นไปไม่ได้แทบไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ มันก็ต้องตามนั้นแหละครับ ถ้าทีม OVR แบบจริงๆอยู่มันแน่นอนว่ามันจะแบบว่าท่านผู้ชมว่าวัดกันที่ฝีมือใช่ไหม แต่บางทีมันก็ไม่ใช่ท่านผู้ชมแบบ พอทีม OVR ต่างกันเยอะๆแล้วนักเตะมันก็มึนก็มีนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ มึนแบบผิดปกติจากที่เราเล่นมา มันจะมีอยู่ตาหนึ่งสองตาอะไรประมาณนี้ลองสังเกตดูแล้วกัน โยนขึ้นมา แต่ว่าตาเนี้ยทีมผมเล่นดี อ้าวไม่ดีแล้วไง เลนนี่โยโร่โดน โอ้โห แล้วเขาก็ยิงไม่ตรงนะครับ เรากดไอ้นี่ไว้ก่อน โยนมาเซนเนอร์ลาเมนออกมาเล็บออกมารับ แล้วก็ เล่นตามสไตล์แมนยูเลยนะครับ ดึงเกมช้าหน่อย แต่ไม่ถึงก็ถ่วงนะ แล้วก็ยังบุกอยู่
He's going forward well
ยังบุกอยู่แล้วลองเปิด
Well, deciding to test the keeper,
ฮะ ผมเปิดยัดกดยิงเฉยเลยเว้ย กูดูไปโดนมือมันลั่น มือมันลั่น อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกม อันนี้เกี่ยวกับผมเอง <laughs> กดผิดลากไส้ สมองมัน
Well, it's a tall order
เริ่มเบลอ
pull one back, but their passing game might help.
อ้าวโดนแล้วหลุดเป็นทุ่งครับ เปิดเข้ากลางมาเรียบร้อยเลย แต่ว่ามีธงขึ้นนะครับ ล้ำหน้าเฉยเลยครับ นาทีที่ 70 แล้วตอนนี้แมนยูของเราจะต้านทานได้นานแค่ไหนนะครับ คาเซเมโร่ ขึ้นมาที่เอ็มโบโมไหลต่อไปที่เบนจามินเชสโก เชสโกตอกโอ้โหแต่ว่ามันไปโดนเท้าฝั่ง ทีมฝั่งเขานะครับ ก็เลย ออกหลังไปได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ เอาเบนจามินเชสโกออกโจโจเซ่เข้า โยนเข้ามาไม่มงไม่ถึงนะครับ อาจจะโดนสวนกลับไหมลูกนี้ ลองวิ่งไปประคองดูก่อน ไม่มีใครวิ่งทันแล้วตอนนี้สภาพ เอาละดาโลยังพอได้อยู่ยังพอดักได้อยู่นะครับ เมนมาที่บูโน่บูโน่ต้องลงมาต่ำเลยนะ ลงมาช่วยเพื่อนรับ
Well, I think the scoreline
ดึงกลับมาอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้อีก จานยังเป่าให้ได้ฟาวล์นะครับ
created some really good chances. I think it's been an
บางตานี่ผมโดนสไลด์หัวทิ่มก็ไม่ฟาวล์นะ เมื่อกี้นี้แค่ สะกิดเล็บขบจานก็เป่าแล้ว
Casemiro. Diogo Dalot on the ball.
ลูกชอ
We've been waiting to find out. Now we know a minimum of 3 added minutes here.
ไหลต่อมาที่เอโบโมก็ชากอีกหนึ่งทีมี3นาทีให้ลองลุ้นอีกหนึ่งครั้ง
Bruno Fernandes!
ยิงลูกนี้ มันก็เบา
Well, it really wasn't a great effort, was it?
เกินไปนะครับ
And there goes the final whistle.
รับผู้ ตัดสินก็เป่า นกหวีดหมดเวลา
Mighty disappointment of their supporters.
แมนยูไนเต็ดก็เอาชนะไปได้ 2-0 เฮ้ยเขากดไลค์ว่ะ
Well, Derek, they were certainly off the pace today. Beaten to the ball in too many key areas.
นี่แหละครับ
They need to refocus now and perform better next time out.
ปกติ แล้วเขา จะกดนิ้วโป้งแดงกันนะแบบพวกใจแคบอ่ะ <laughs> ต่อให้แม่งทีม OVR เยอะแล้วทีมยิงทีม OVR น้อยๆได้แม่งก็กดโป้งแดง เอาละครับ แมนยูเรายิง3เข้ากรอบ3เอ้ยยิง4เข้ากรอบ3เป็นประตู2ของเขายิง2เข้ากรอบ1เป็นประตู0นะครับ 54% การครองบอล54-46 นะครับความแม่นยำในการส่ง 91-83 นะครับฟาวของผม0ของเขา1รับหน้าของผม0ของเขา1นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คนนี้ถือว่าเอาเรื่องเลยนะท่านผู้ชมแบบ ใจกว้างดีนะครับใจแบบ มีความเป็นน้ำใจนักกีฬานะท่านผู้ชม ปกติแล้วถ้าเกิดเขาแพ้ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แล้วเหมือนมันจะยอมรับไม่ได้อะ <laughs> หรือบางทีมันชนะมันก็กดนิ้วโป้งแดงหาว่าเราแบบอ่อน งั้นแล้วแต่มันเลยครับสิทธิ์ของเขาเอาละเรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ3ตัวบนเล่นในแผน 4-3-3 Attack นะ3ตัวบนก็จะเป็นอามัดเดียโรเบนจามินเซสโก ไรอันเอมโบโม3ตัวกลางก็จะเป็นบูโน่โฟร์นันเดสบาเนอุคุนยาแล้วก็คาซิเมโร แบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาจะเป็นเดโกดาโลนะครับ เซนเตอร์แบ็กคู่ก็จะเป็นเนลลี่แม็กควายกับเลนี่โยโรผู้รักษาประตูก็เซนเน่ลาเมนนะครับตัวสำรองก็มี อูกาเต้เซอร์เซ่เมนูแล้วก็เฮเว่นมาซาลาวี มาติเนสแล้วก็ดอกูนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยลองเอา ดาโลไปเล่นขวาแล้วก็เอาลูกชอลงมานะครับลูกชอนี่ช้านะแต่ว่า ไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยเติมเท่าไหร่ ผมเคยลองเอาโดกูไปแล้วอ่ะ <laughs> มันขึ้นแล้วมันลงไม่ทันนะผู้ชมเติมดีก็จริงแต่ว่าลงไม่ทันปัญหาใหญ่เลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ